เรื่องเล่าต่างแดน คำสาปฟาโรห์ตุตันคามุน อียิปต์โบราณหรือไอยคุปต์เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ตอนบนตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางถึงปากแม่น้ำไนล์ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์โบราณสืบเนื่องมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และเริ่มปรากฏชัดเมื่อประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช และมีการปกครองด้วยฟาโรห์ ซึ่งยุคเริ่มต้นจะถูกปกครองภายใต้ฟาโรห์นาเมอร์ ซึ่งเป็นฟาโรห์องค์แรกแห่งอียิปต์ ต่อมาตุตันคาเมน หรือตุตันคามุน เป็นฟาโรห์องค์หนึ่งในราชวงศ์ที่ สิบแปด ของอียิปต์โบราณ ได้ขึ้นปกครอง ท่านมีพระชนมายุอยู่ในราว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช และเสวยราชย์ราว เก้า ปีใน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ตามลำดับเวลามาตรฐาน ในช่วงที่ประวัติศาสตร์อียิปต์เรียกว่าราชอาณาจักรใหม่ หรือจักรวรรดิใหม่ อันหนึ่งยังเป็นไปได้ว่าพระองค์เป็นบุคคลเดียวกับนีบูเรเรยาในเอกสารอามานา รวมถึงพระเจ้าราโททิส และปราชญ์เมนโท ระบุว่าเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ที่ สิบแปด และครองราชสมบัติ เก้า ปี เป็นที่เล่าลือกันว่าผู้ใดก็ตามที่มาเปิดหลุมฝังศพของพระฟาโรห์ตุตันคามุน จะถูกต้องคำสาปที่นักบวชไอยคุปต์บรรจงสลักไว้ในสุสาน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาภัพการเสียชีวิตอย่างน่าพิศวงขึ้น จนกระทั่งในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการเงินจากจอร์จ เฮอร์เบิร์ต เอลที่ห้า แห่งคานาเวน ได้ขุดค้นพบสุสานของตุตันคามุน ชื่อ เค บี หกสิบสอง ซึ่งมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ จึงเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนทั่วโลก ทั้งทำให้สาธารณชนสนใจในอียิปต์ และหน้ากากพระศพก็ได้รับการใช้เป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณมาจนถึงปัจจุบัน ข้าวของเครื่องใช้จากสุสานของพระองค์ยังได้รับการนำพาไปจัดแสดงทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงว่าการตายของบุคคลหลายคนนับตั้งแต่ค้นพบพระศพของพระองค์เป็นต้นมาเกี่ยวข้องกับคำสาป เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลอร์ดคาร์นาวอนและคณะสำรวจของฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ ที่เขาได้ว่าจ้างให้ทำการสำรวจค้นหาสุสานฟาโรห์ ซึ่งผลสุดท้ายแล้วทั้งหมดเสียชีวิตไปโดยที่แพทย์ไม่สามารถวินิจฉัยอาการได้เลย ตำนานเรื่องเล่านี้ให้ได้ข้อคิดเตือนใจว่าทุกอารยธรรมมีสิ่งตื่นเต้นน่าค้นหา แต่เราก็ควรศึกษาให้เข้าใจอย่างอารยชน คือมีความเกรงกลัวและเคารพในสถานที่แห่งนั้นๆด้วย